มาสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่สวัสดีวันอาทิตย์นะฮะมา วันนี้ เอารถ All New นะครับ All New หน้าใหม่เลยนะครับ All New หน้าใหม่ตัวพารานุภาพนะครับ โฉมใหม่แล้วนะครับโฉมใหม่แล้ว ตัวนี้เป็นตัว M ด้วยนะครับ และได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นไฮไลท์ไมล์แค่ 20,000 โลรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับ ยอดจัดผมได้ 900,000 กว่า แต่ขายแบบ เดี๋ยวดูเดี๋ยวฟังราคาผ่อนออกรถ0 บาทนะครับผ่อนแค่ 14,000 เอง ออกรถ0 บาทนะครับพี่ผ่อนแค่ 14,000 เอง พี่ได้4ประตูได้เกียร์ออโต้ได้ไมล์20,000 โลได้รถเชียงใหม่มือเดียว โคตรถูกพี่นะครับ จองขั้นต่ำแค่ 500 บาทนะฮะวันนี้ใครมองหารถสวยๆนะครับ เรียนเชิญที่ AK คาสำนักงานใหญ่นะครับ สาขาเรา ทุกสาขานะครับ วันนี้เปิดให้บริการนะครับ สะดวกสาขาไหนเรียนเชิญได้เลย แต่สาขาที่ผมไลฟ์สดนะครับ เป็นสำนักงานใหญ่ สาขานี้สาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะครับนะรถเยอะจริงนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บไว้เป็นไฮไลท์นะครับนะเดี๋ยวมาดูคันอื่นก่อน นะครับโปรนะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับไลฟ์สดนี้นะครับจอง 500 บาทนะครับรับส่วนลดเลย 20,000 บาทนะครับทั้ง 3 คันทั้ง 3 คันนะครับนี่ตัวนี้แค่ 699 เองนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาไมล์ 60,000 โลนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ4ประตูนะ นี่ ตัวนี้เป็นตัว M นะครับเป็นตัว M ปี 2019 นะครับไมล์วิ่งแค่ 34,000 โลนะครับตรงนี้ความจริงเป็นราคาโปรนะครับ 765 แต่ ใครที่ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมให้ส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 เหลือ 745,000 บาทนะครับ รถสวยมากนะครับ สีสันเต็มมา ฝากระโปรงนะครับ สวยงามนะครับ สีดำนะครับ จะมีรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับ ก่อนส่งมอบรถทุกคันผมขัดเคลือบให้ทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ลบรอยขนแมวได้เลยนะครับ สีสันเต็มนะ กระจังหน้าสวยเดิมเลยนะครับ กระจังหน้าสวยเดิมเลยนะ ไฟ LED นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED ตัวนี้เป็นตัว M นะพี่ เป็นเกียร์ธรรมดาตัว M ราคารถใหม่เป็นล้านนะครับ ล้านกว่า ล้านหลักหมื่นนะครับ เป็นตัว Z เป็นตัว ZP เฮ้ย ขอโทษที เป็นตัว ZP ไม่ใช่ตัว M ตัว ZP นะครับ เป็นตัว ZP ไอ้คันสีส้มเป็นตัว M ขอโทษทีนะครับ นี่ กันชนชิดนะครับกันชนชิดนะครับ ซุ้มเสริมเดิมหมดนะครับหัวนงหัวน็อตสวยนะครับ แม็กสวยนะครับ ไมล์วิ่งแค่ 30,000 โล ไมล์วิ่งแค่ 30,000 โลนะครับ ได้สีดำด้วย รถผมการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน ออกรถ0 บาทได้เลย ของเราออกรถง่าย จัดได้ทุกอาชีพ ขอให้พี่ทำจริงเถอะนะครับ ขอให้พี่ทำจริงนะครับ แล้วก็ผมดันทุกเคสอยู่แล้วนะครับ นี่ กระจกมองข้างนะครับไฟ LED ตรงอันนี้นะครับ สีสันเต็มบันไดสวยนะครับบันไดสวยเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับท่านใดที่หารถสวยๆนะครับสะดวกเรียนเชิญเลยนะครับที่เอคาสำนักงานใหญ่สาขาบ่อหินนะครับ สวยมากพี่ได้ตัว ZP นะครับตัวท็อปของเกียร์ธรรมดาเลยราคารถใหม่ล้านกว่านะครับล้านหลักหมื่นพี่เช็คได้เลยนะครับ นี่ เบาะหนังด้วยนะได้เบาะหนังด้วยนะครับมีจอทุกอย่างนะครับ พี่เห็นแผ่นที่ ตรงพวงคอพวงมาลัยนะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยรถ AK สามารถเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับเพดานสวยนะครับเพดานสวยเลยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะ ของเราการันตีโครงสร้างเดิมนะครับการันตีโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยของผมรับประกันคืนรถ 100% นะครับ นี่ได้เบาะหนังด้วยนะครับได้เบาะหนังด้วย สีสันเต็มนะครับ แม็กสวยนะครับแม็กสวย บันไดสวยนะครับบันไดสวยเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะครับตัว ZP นะเป็นตัว ZP เป็นตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดา นะครับ นี่ แม็กไลเนอร์ ISUZU นะครับจากโรงงานวิ่งแค่ 30,000 โลนะครับคันนี้นะครับวิ่งแค่ 30,000 โล รถสวยมากนะครับรถสวยมาก ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับของ AK Car เราเอารถเข้าศูนย์บริการชั้นนำนะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูนะครับของเรามีดูแลฉุกเฉินนะครับเป็นแพ็กเกจแบบพรีเมียมให้ลูกค้าด้วยผมแจกทุกคันนะไม่ว่าพี่จะซื้อรถล้านกว่าหรือว่า หลักหมื่นหลักแสนผมแถมให้ทุกคันนะครับและเข้าศูนย์ให้ทุกคันด้วยนะครับผมไม่ได้เลือกเข้านะไม่เยอะไม่เข้าไม่มีนะครับไม่เยอะไม่น้อยผมเข้าเหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้นะครับจัดเต็มฟรีดาวนะผ่อนอยู่ที่ 12,600 บาทรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วรถ AK Car ของเราได้ดอกเบี้ยถูกมากดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 พี่ผ่อนแค่ 12,600 พี่ยังมีเงินสดอยู่ในกระเป๋า 20,000 พี่สามารถเปลี่ยนมาเป็นประกันชั้นหนึ่งได้เป็นเงินสดกลับบ้านได้เปลี่ยนเป็นส่วนลดก็จะผ่อนน้อยลงอีกนะครับซื้อสดทั้ง3คันนะครับไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ3คันนี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับซื้อสดได้เลยนะครับมีแต่ลดให้ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ เดิมหมดนะฮะ ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับได้เบาะไฟฟ้าด้วย แผงประตูสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยมา รถ4ประตูผมบอกเลยนะมาสาขานี้นะครับพี่เลือกเต็มที่เลยมีเยอะมากนะครับผมการันตี สวยทุกคันนะครับโครงสร้างเดิมเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ นี่ เพดานนะครับสวยงามนะครับ เพดานสวยงามหน้าจอนะครับ มีพลาสติกยังอยู่นะครับนะจอแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับแอร์ออโต้ด้วยนะครับนี่6เกียร์นะครับ อ่ะเข้ามานั่ง คู่มือ book service ครบหมดนะครับสมุดรับประกันครบหมดนะครับคู่มือการใช้งานมีอะไรครบหมด ใบเสร็จเข้าทรงเข้าศูนย์ของลูกค้าคนเดิมมีครบหมดเลยนะครับ นะ นี่ สวยมากพี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหนังด้วยนะครับตรงนี้เป็นหนังด้วย นี่นะครับ มีเข็มทิศด้วยไว้ นะครับ นี่ พลาสติกยังไม่แกะเลย สรุปมันกดยังไงวะ ที่มีปักหมุดได้ด้วยเหรอ
ใช่เนี่ย
อันนี้มีปักหมุดได้ด้วยนะครับ นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับมี location มีเปิด Google Map อะไรได้หมดนะครับนี่นะครับ เพดานสวยนะ สวยเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีแตกหักนะครับ ไมล์วิ่งแค่ 34,000 โล เปิดปิดประตู นี่ 34,000 โลนะครับ รถเอคาการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับตัวนี้ได้ตัว ZP แล้วนะพี่นะ ผ่อนแค่ 12,000 เองพี่นะผ่อนแค่ 12,000 เองนะครับแล้วก็มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า 20,000 นะครับพี่จะเปลี่ยนเป็นประกันชั้นหนึ่งก็ได้เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นนะครับ มาดูห้องเครื่องกันปะ นี่ไฮไลท์ของเราอยู่ที่ตัว M นะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยสีส้มสวยมาก เกียร์ออโต้ด้วยนะครับไฮไลท์เลย นี่ ห้องเครื่องสวยมากนะครับ ตามเลขไมล์เลยครับ 30,000 โล ใหม่มากนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับอาร์คเอิร์กไม่มีแกะเลยนะครับเดิมหมดนะครับซอกเซิร์กเดิมหมด แล้วก็ดูเครื่องนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมาก เครื่องสวยงามมาก นี่ แผ่นเพจนะครับตรงพลาสติก ไม่มีแกะนะฮะหัวนน็อตสวยเครื่องเมื่อกี้ถ่ายข้างเครื่องครับ เครื่องใสมากเลย นะครับซื้อรถต้องแบบนี้พี่ไม่ใช่แบบเครื่องแบบแดงติดเหล็กล้างไม่ออกอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นตามดเนี่ยไม่ใช่ละนะครับต้องซื้อแบบนี้นะฮะผ่อนประมาณ 12,000 นะครับผ่อนประมาณ 12,000 นะครับจอง500ของเราอะเอาตรงผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินจองนะครับพี่ไม่อยากจองก็ได้แต่ถ้าจองผมล็อกรถให้นะครับพี่ลองทำสัญญาแบบกรอก ผ่านแอปพลิเคชันก่อนได้เลยไม่ว่าพี่อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเดี๋ยวเราส่งเข้าไอ้ลิงก์แอปพลิเคชันให้นะครับสามารถเช็คเครดิตอะไรได้เลยนะครับ หรือถ้าพี่จองผมล็อกรถให้นะครับคือขั้นต่ำแค่500 บาทนะครับไม่ใช่ว่าจอง500แล้วไม่ล็อกรถให้ไม่ผ่านทุกกรณีคืนรถ คืนเงินให้หมดนะครับไม่ริบแม้แต่บาทเดียวด้วยคืนให้ทันทีด้วยนะครับ ฉนวนความร้อนนะครับสวยงามนะครับรถสวยมากเครื่อง Blue Power 1.9 นะครับ นะไมล์วิ่งแค่ 34,000 โลปี 2019 นะครับเป็นตัว ZP นะครับ นะราคาอยู่ที่ 765,000 บาทแต่จอง500รับส่วนลดทันทีเลย 20,000 บาทจะเหลือแค่745ได้ตัว ZP ด้วยนะครับไมล์ 30,000 โลมาดูคันต่อไป นะคันนี้มีกล้องหลังนะแต่ไม่ใช่ตัว ZP นะครับ แต่ราคาถูกเลย ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 699,000 บาท 699,000 บาทพี่ยังได้อีก 20,000 นะพี่ยังได้อีก 20,000 ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดพี่ได้หน้านี้นะได้4ประตูได้ตัวสูงนะได้ตัวสูงด้วยนะครับได้หน้านี้ด้วยปี 2020 แท้ด้วยตัวนี้ได้ปี 2020 นะครับแต่ไม่ใช่ตัว ZP ZP คือตัวท็อปสุดละนะครับแต่ตัวนี้ก็มีกล้องนะครับมีกล้องแต่ออปชั่นบางอย่างเฉยๆนะครับบางอย่างเฉยๆ ตัวพลานุภาพปี 2020 แท้ 699 ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดเหลือแค่ 679 เองผ่อนประมาณ 11,000 นะครับ สีสันเต็มนะครับรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวขัดเคลือบให้อยู่แล้วนะสีดำมันจะชัดหน่อยแต่เราขัดเคลือบให้ก็จะไม่มีรอยนะครับ นี่ลองชิดนะครับนะลองชิดนี่ยางสวยเลยยางใหม่ด้วยนะครับยางใหม่ด้วยนะฮะ นี่ซุ้มเสริมเดิมหมดนะครับสีสันเต็มตัวนี้ไมล์วิ่ง 60,000 โลนะครับไมล์วิ่งแค่ 60,000 โลนะครับตัวนี้ไม่ใช่เบาะหนังนะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าข้อดีของเขาคือคลายความร้อนได้เร็วกว่านะครับข้อดีเขาก็มีข้อดีนะ แต่อาจจะดูแลยากกว่าเบาะหนังนิดนึงนะครับ หรือว่าเราจะไปซื้ออะไรใส่หุ้มได้ก็ได้นะครับหรือว่าอยากให้ AK แถมอะไรก็บอกมานะครับอะไรให้ได้ให้หมดไม่มีกักอยู่แล้วนะครับ ได้ผม 3D ด้วยนะครับได้ผม 3D ด้วย สีดำนะรถสวยๆเลยนะครับ สี่ประตู Highlander นะครับ พี่ถูกเลยได้ตัวสูงด้วยได้หน้าใหม่ด้วย ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดเหลือแค่679เองพี่679เองนะครับผ่อนยังไม่ ถึง11,000เลยมั้งถ้าเอามาเป็นส่วนลดนะครับ นี่ บันไดนะครับ กันชนท้ายนะครับ สวยงาม นะครับ ไฟท้าย นะฮะ แม็กไลเนอร์ นะครับของเดิมจากโรงงานนะครับ ร่องเรื่องสวยเลยนะครับร่องเรื่องสวยเลย นี่อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับ รถผมการันตีโครงสร้างเดิมนะสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันเลย มา ดูภายในกัน แผงประตูนะครับสวยๆเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ เพดานนะฮะ สวยงามนะครับ เนาะ เปื้อนเล็กน้อยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ ปกเกียร์เหมือนกันนะครับมีจอนะครับ มีจอแต่รู้สึกว่าคันนั้นจะเป็นจอใหญ่กว่าแล้วก็มีตัวปักหมุดได้ด้วยเนาะ นะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับครับผม ไม่วิ่ง 60,000 โลเปิดหน้าจอให้หน่อย ถ้าพี่เอา 20,000 มาเป็นส่วนลดนะครับจะเหลือแค่ 679,000 บาทจะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหลักร้อยนะครับไม่เกิน 11,000 นะครับแต่ถ้าพี่อยากได้เงินเหลือ 20,000 ก็อยู่ประมาณนะครับ 11,000 นะครับ ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ 1.99 นะพี่สามารถเอา 20,000 มาเปลี่ยนได้หลายอย่างเลยนะเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจแล้วมันซ่อมศูนย์2 ปีบวกกับประกัน ชั้น 2 บวก หรือจะเป็นเอาชั้น 1 อย่างเดียวเลยหรือจะเอาเป็นเงินสดกลับบ้านหรือจะเอาเป็นส่วนลดได้หมดหรือเป็น 1.99 ก็ได้นะครับผมได้จริงนะครับ อ่ะ เปิดห้องเครื่อง สวยงามนะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับ นี่กิฟลงกิฟล็อกนะครับ ไม่มีรอยยันแงะนะคานหน้าเดิมนะครับพลาสติกยังอยู่นะครับพลาสติกยังอยู่หัวนงหัวน็อตนะครับสวยไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับ นะ สีแต้มมาครบหมดนะครับ ฉนวนกันความร้อนของเดิมนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมสวยเดิมเลยนะครับไม่มีเดินใหม่นะ เอาเล็บจิกได้นะครับเส้นเดิมต้องมีรอยนิดนึงนะครับ นี่เส้น สวยงามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของเรา นี่ สวยมากพี่ได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยได้ไมล์ 20,000 โลนะครับลูกค้ามา turn เอเวอเรสต์ตัวใหม่ผมไปนะครับเอเวอเรสต์ตัวใหม่ไป นะ รถเชียงใหม่มือเดียวสวยมากได้เกียร์ออโต้ด้วยแล้วที่สำคัญได้ตัว M นะครับรถใหม่เป็นล้านอยู่แล้วนะครับเช็คได้เลยเป็นล้านเลยนะครับเป็นล้านเลยตัวนี้นะพี่ออกรถ0 บาทไปเลยนะครับจะผ่อนอยู่ที่ 14,400 นะครับ มาเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน นะครับ รถมาเดิมๆนะผมฉีดน้ำล้างเลยนะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมขัดให้นะครับพวกรอยขนแมวเดี๋ยวขัดให้อยู่แล้วนะครับกระจังหน้าสวยนะครับนี่ไฟ LED นะครับ นี่ ไฟ LED ไฟ Daylight นะครับล่องชิด รถสวยมากพี่ยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะครับยางดอกยางสวยนะ ซุ้มเสริมเดิมหมดนะครับรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับซุ้มเสริมเดิมหมดไม่มีพ่นฟินโค้ดนะครับ สีสันสวยงามนะครับได้สีนี้ด้วยนะสีพิเศษของเขาเลยนะครับ นี่ เบาะหนังจอครบหมดได้เกียร์ออโต้ด้วยที่สำคัญได้เกียร์ออโต้นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะฮะรถสวยมากได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยไมล์แค่ 20,000 โลพี่ไมล์แค่ 20,000 โล กิฟมากพี่เดี๋ยวผมขัดเครื่องสปารถให้ สวยๆเลยนะครับมีพรม 3D ให้ด้วยนะนี่มีพรม 3D ให้ด้วย สีสันเต็มนะครับคัดฟงคัดซีนะครับไม่มีตามดเลยรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับไม่มีตามดนะฮะ แล้วได้คิวล้อจากโรงงานนะครับ ชุดแต่ง M เรียกว่าชุดแต่ง M นะครับกันชนท้ายนะครับสวยๆเลยไฟท้ายนะครับ LED มีตัวครอบนะครับมีกล้องนะครับเป็นตัว M นะครับเป็นตัว M นะ สวยมาก ผมบอกเลยว่าสวยมากยอดจัดผม จัดจริงๆจัดได้เกือบล้านเหมือนกันนะแต่ผมขายแค่ 880,000 แต่ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าไลฟ์สดนี้นะครับจองขั้นต่ำแค่500รับส่วนลดไปเลย 20,000 จะเหลือแค่ 860,000 860,000ผ่อนแค่ 14,000 อะพี่ผ่อนแค่ 14,000 นะครับสวยๆเลยซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ นะสวยๆเลย นี่เส้นเดิมหมดนะครับอาร์คเอิร์กกลมๆครบหมดแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงาน เดี๋ยวมาดูภายในกันมา ของเราฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับพร้อมออกรถ0 บาทได้เลยนะครับแล้วก็รับดอกเบี้ยถูกๆด้วยนะครับ นะพี่สามารถเอา20,000นะไปเป็นค่าประกันชั้นหนึ่งหรือเป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นนะครับของเราจะเน้นดอกเบี้ยถูกๆนะครับการที่เรา ของผมคือการ แถมประกันคือออกให้ลูกค้าจริงๆไม่ใช่คือการบวกดอกเบี้ยนะครับอันนั้นไม่ได้เรียกว่าแถมนะครับครับผมของเราแถมให้จริงๆนะครับเพราะเราอยากให้ลูกค้าได้ค่างวดที่ถูกๆนะครับมันทำให้พี่ผ่อนสบายและพี่ประหยัด เงินไปอีกเยอะเลยนะครับคุณ84งวดนี่เป็นเงินเท่าไหร่พี่ลองคำนวณดู6 700 800ถ้าสมมติว่าบวกค่าประกันเข้าไปอีกเนี่ยผมว่าเป็นพัน นะครับนะของเราเน้นดอกเบี้ยถูกๆนะครับ นี่สวยงามนะครับได้เบาะหนังด้วยเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ จอครบหมดจอจะคล้ายๆกับตัว ZP เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว M นะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว M เลยนะครับ นี่ multifunction สองข้างไม่วิ่งอยู่ที่ 20,000 โลนะครับ 28,000 นะครับ 28,000 นี่นะครับกุญแจเรามีกุญแจสำรองให้ด้วยนะครับ รถทุกคัน AK นะครับต้องมีกุญแจสำรองนะครับ ผมจะไม่มีข้ออ้างนะว่าได้มาแค่นี้นะครับยังไงผมก็ต้องทำให้เพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะมันเป็นอุปกรณ์ที่มันจำเป็นกับลูกค้านะครับถ้าหายมาโอ้โหพี่วุ่นวายเลยนะครับผมทำให้ทุกคันนะครับไม่ใช่ทำให้ทุกคันคือถ้าได้มา ผมก็เอาให้ทุกคันแล้วก็แต่ถ้าไม่ได้มาผมก็ทำให้นะครับ แต่ต้องมีอันนี้สำคัญนะครับแล้วเขามีกล้อง นี่นะครับ นี่นะหลุดแน่เลยกาวสองหน้านะครับ เดี๋ยวให้เด็กติดให้ วางยัง นะครับ เพดานสวยนะเพดานสวยนะครับสวยสะอาดเลยนะครับได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับ สวยมากพี่ใครหารถ4ประตูเกียร์ออโต้นะผมแนะนำเลยผมมีหลายคันเลยนะพี่นะ4ประตูอะ เยอะมากจริงๆนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวดูซอกนะครับซอกประตู น็อต ไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว ห้องเครื่องสวยมากนะครับหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย สวยมาก ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับซอกเซิร์กเดิมหมด คานหน้าเดิมหมดนะครับแผ่นเพจนะฮะสวยๆเลยนะครับ นี่หมุดเดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อต นี่ นะฮะ สีมาร์กแต้มจากโรงงานครบทุกจุดนะครับ ฉนวนความร้อนของเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ได้ตัว M พี่ได้ตัว M หล่อเลยผมบอกใช้คำนี้เลยว่าหล่อมากนะครับ ผ่อนแค่ 14,000นะครับราคารถใหม่ล้านกว่านะพี่เช็คได้เลยนะครับ นี่ ใครที่ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับรับจอง500 บาทรับส่วนลดทันที 20,000นะครับ 20,000 พี่เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับนะสนใจทักมานะครับทักแอดมินมาได้ตลอดแล้วท่านใดที่สะดวกชมรถสวยๆนะครับเรียนเชิญที่ AK Car สำนักงานใหญ่นะครับสาขานี้สาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่า300 คันนะครับนะพร้อมเงื่อนไขที่เราได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงินด้วยนะครับเมื่อวานนะครับด้วยความห่วงใยนะครับจากทีมงาน AK Car เมื่อวานพายุเห็บลงที่เชียงใหม่นะครับยังไงก็ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็ท่านใดที่เกิดความเสียหายนะครับไม่ว่าจะรถหรือว่าบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยก็ขอให้ กลับมา เหมือนเดิมให้เร็วที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงรถสวยนึกถึงคุณภาพขอให้นึกถึง AK Car นะครับสวัสดีครับ